สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องนัดมาแคมป์นะครับผม วันนี้ผมจะมาเปิดลังดีกว่าว่าผมเนี่ยเอาอะไรไปแคมป์บ้างนะผมเนี่ยจะมีลังอินเด็กนะครับซึ่งในนั้นเนี่ยผมจะใส่พวกของต่างๆเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับก็อย่างแรกของที่เวลาไปลานกลางเต็นท์นะครับยังไงยังไงก็ต้องเอาไปนะครับผมก็คือนี่ปลั๊กไฟนะครับผมผมเนี่ยเลือกซื้อเจ้าปลั๊กไฟนะครับที่มีสายเนี่ยความยาวประมาณยี่สิบเมตรนะครับผมผมคิดว่าความยาวเนี่ยมันกำลังดีนะครับคือด้วยความที่ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อแบบว่ายาวมากๆเนี่ยตัวสายไฟเนี่ยมันมีค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับผมก็อาจจะทำให้หนักมากซึ่งผมคิดว่ายี่สิบเมตรนะครับกำลังดีนะครับผมถ้าใครจะเลือกซื้ออยากให้เริ่มต้นลองมองที่ความยาวของปลั๊กไฟนะครับประมาณยี่สิบเมตรก่อนนะครับผมอ่ะอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นกล่องเครื่องมือของผมนะครับผมข้างในนะครับผมก็พกเจ้าหัวท็อตนะครับผมเอาไว้เผาถ่านนะครับผมเวลาผมจะจุดเตาถ่านก็ก็คือผมผมจะมีเตาถ่านอยู่นะครับผมก็เตรียมไว้นะครับผมแล้วก็ในนี้ก็จะมีมีดนะครับผมอ่าเป็นมีดเอาไว้หั่นนู่นหั่นนี่หั่นอาหารได้นะครับผมอีกอันนึงที่ผม เตรียมขาดไม่ได้เลยก็คือไฟแช็กนะครับผมในกรณีที่เราต้องจุดอะไรบางอย่างนะครับผมจุดตะเกียงหรือจุดยากันยุงอย่างเงี้ยครับเพื่อนเพื่อนบางคนแบบว่า ซื้อยากันยุงเป็นขดไปนะครับผมก็เอาไปจุดนะครับ แล้วก็จะมีพวก นี่เลยสมอบกนะฮะตัวเล็กอันนี้ที่แถมมากับเต็นท์ของผมนะครับก็จริงๆมันช่วยยึดได้นะครับผมแต่ว่าผมอ่ะมีสมอบกอันที่เป็นแบบซื้อแยกมาเองนะครับจะเป็นตัวที่มีความยาวประมาณสามสิบเซนนะครับผมซึ่ง มันจะแข็งแรงกว่านะครับผม อ่ะแล้วต่อไปก็ข้างในนะครับผมก็จะเป็นพวกเชือกทีนี้เป็นพวกเชือกแล้วครับ เชือกต่างๆอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็ ในนี้ก็จะมีนี่ครับอันนี้เป็นชุดปะเตียงลมนะครับของ Bestway นะครับผมก็ผมมีเตียงลม Bestway อยู่ถ้าเกิดมันเกิดการรั่วอะไรตอนระหว่างเราไปแคมป์เนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้ปะได้ในกล่องนี้ก็เครื่องมือนี้ก็จะประมาณคร่าวๆประมาณนี้ครับก็คือไม่ได้พกอะไรเยอะมากเอาไปเฉพาะอันที่มันจำเป็นครับแล้วก็ของอย่างต่อไปอ่าอันนี้เรายังไม่ได้รีวิวนะครับผมก็ให้ดูก่อนนี่นะครับเป็นพวกหม้อหม้อสนามนะครับของ ไฟเมเปิลนะครับผมก็เอาไปใช้ประกอบอาหารได้นะครับผมซึ่งจริงๆผมแนะนำเลยนะครับว่าหม้อพวกนี้นะครับมันไม่เหมาะการทอดมันจะติดก้นหม้อติดกระทะเล็กของมันนะครับมันจะติดไปหมดเลยซึ่งถามว่าเอาไปทำพวกต้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างดีนะครับผมดีเลยแล้วก็ต่อไปชุดแก้วนะครับแก้วแล้วก็กระติกน้ำนะครับผม ซึ่งผมก็พกไปนะครับใช้เวลาไปกินน้ำกินอะไรต่างๆนะครับแล้วต่อไปก็นี่เลยค้อนนะครับผมของ เอ็ม เอส อาร์ นะครับผมค้อนตัวนี้ก็เอาไว้ตอกสมอบก นะครับผมแล้วก็ในกล่องผมก็จะมีตัวนี้อ่า minimal work นะครับผมซึ่งซึ่งอันนี้อันนี้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมว่าจริงอันนี้ค่อนข้างแบบว่าเป็นความชอบนะครับ แล้วถ้าชอบก็ซื้อไปที่จุดยากันยุงแบบขดนะครับผมซึ่งซึ่งผมมองว่าอันนี้เนี่ย ค่อนข้างเป็นของที่มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับผม ซึ่งยังยังไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ที่เราต้องพกไปก็คือ ถุงขยะครับผม เพราะว่าเราไปเนี่ยเราสร้างขยะแน่นอนนะครับผมจากพวกการกินเศษอาหารของใช้ต่างๆอะไร เราควรมีถุงขยะไปนะครับ เก็บใส่ถุงขยะแล้วก็เอาไปทิ้งตามจุดที่เขาให้ทิ้งนะครับผม แล้วก็ยังมีอ่านี่นะครับ เป็นไม้ปัดนะครับผมก็เอาไว้ปัดพวกเต็นท์ปัดพื้นอะไรเงี้ยครับทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็หมอนเป่าลมนะครับผมซึ่ง ซึ่งถามผมเนี่ยเจ้าสองตัวนี้เนี่ยถามว่า work ไหมนะครับ ก็จริงๆผมมองว่าพอใช้แก้ขัดได้นะครับผมแต่ถ้าเพื่อนเพื่อนรักสบายเนี่ยก็เอาหมอนจริงไปเลยดีกว่านะครับ ก็มันมันจะแบบ ผมรู้สึกว่าถ้าเรานอนสบายจริงๆเราจะฟินมากกว่า เพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างเตี้ยครับ ผมเป็นคนที่ติดนอนหมอนสูงนะครับ มันก็เลยผมก็เลยไม่ค่อยชอบนะครับผมก็อาจจะไม่เอาไปแล้ว นะครับผมแล้วก็ นี่อันนี้นะครับผมก็น่ารักนะครับ เป็นกล่องใส่ทิชชู่นะครับ แค่นั้น แล้วก็ใส่ทิชชู่ไป ข้างในนะครับผมแล้วก็ยังมีอันนี้อีกอ่า ไอ้เจ้าเจ้าตัวกระเป๋าเนี่ยนะครับผมใช้สำหรับเก็บไฟของ Barebone นะครับ นี่ไฟ Barebone นะครับผมก็เก็บไว้จริงผมยังไม่ได้ซื้อกระเป๋า ผมเคยเห็นผ่านๆนะครับเพื่อนๆว่าใน Shopee Lazada จะมีกระเป๋าที่สามารถใส่พอดีกับ Barebone ได้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นกระเป๋ากล้องมาก่อนแล้วเขาเอามา adapt ใช้เป็นกระเป๋าใส่โคมไฟหรือเปล่านะครับผม แล้วต่อไปก็อันนี้จะเป็นกล่องนะครับกล่องเล็กๆกล่องมาเวลนะครับผมอ่าผมก็ คือกล่องนี้ผมจะใส่ของอิเลเคคะนิดนึงนะผมก็จะมีอ่าเจ้าตัว Thermacell นะครับผมแก๊สกระป๋อง นะครับ แล้วก็ยังมีนี่แก๊สกระป๋องยาวนะครับผม อันนี้ก็จะใส่พวกยาลดกรดอ่ายาพาราพลาสเตอร์ยาอะไรเงี้ยครับผมแบบไปทำแผลเบื้องต้นเผื่อมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก แผ่น refill ของยากันยุงนะครับ จริงผมแอบใส่พวกสายชาร์จอะไรต่างๆไว้ในนี้ด้วยนะครับก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ในลัง Index ของผมเนี่ยผมก็จะใส่ของประมาณนี้แหละ ก็คือ พวกของชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรต่างๆนะครับ ที่ยัดเข้าไปได้นะครับผมผมก็จะยัดเข้าไปในนั้นหมดเลยครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของที่ผมเอาไปนะ ซึ่งผมมองว่าสำหรับผมเนี่ยมันจำเป็นแต่ของบางอย่างคือเพื่อนๆมันมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ มีเอาไปก็ได้ หรือไม่เอาไปก็ได้นะครับ ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ได้ปกตินะครับผมจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ